สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะเช้านี้กะกรรณิกาชาแนลพาเขาโคกเขาป่าคือเก่าแล้วพี่น้อง หาเห็ดคือเก่าเนาะค่ะเนาะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆหมานแล้วพี่น้อง ดอกแรก แหกหมาน
เห็ดขี้เถ้าค่ะพี่น้อง เห็ดไข่เขียวค่ะมึงดอกนี้เป็นจะไดเนาะ โอ้ยังแข็งดีอยู่ค่ะ ดอกบ่ค่อยสวยปานใดค่ะ ลังแหล่ค่ะพี่น้อง สองดอกสามดอก มื้อนี้คนก็หลายหลายค่ะ ก่อนเข้าโคกรถจอดเต็มอยู่ สิหมานบ่น้อเป็นจะไดน้อมื้อนี้ เห็ดไข่เขียวดอกหน่อยดอกนึงค่ะพี่น้อง เห็ดอีหยัง
จัก
โอ้ย โอ้เห็ดไข่ พี่น้องพออีกแล้วค่ะ เห็ดไข่เขียวค่ะปวกค่ะพี่น้องปวกจิกดอกเดียว ไข่เขียวค่ะตุ้มหนึ่งค่ะ ดอกหนึ่งค่ะอยู่ข้างๆกันค่ะ ให้ข้าวแป้งค่ะพี่น้อง ดอกสวยๆค่ะ เห็ดทานค่ะ มื้อนี้กะ โดยหมากกะอาจสิเป็นเห็ดรวมนะคะ เห็ดไข่เขียวดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง ดอกกำลังงามค่ะ ลังแหลค่ะ ให้ข้าวแป้งค่ะ ตุ้มให้แค่เขียวค่ะพี่น้อง ข้างๆกันอีกมีเห็ดปวก
เอ้ยขา
ดอกบางใหญ่หนึ่ง
โอ้ย
โอ้ย
งาม
ถอนสีแค่นี้เนาะ
เดี๋ยวก็สิพอดอกไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ไปเรื่อยๆครับ
ดอกนึงค่ะพี่น้องเห็ดไข่เขียวดอกหน่อยค่ะ พูนดอกหนึ่งอยู่ทางหน้าพูน
หน่อยอีหลี
มีแต่ดอกหน่อยๆผึ่งต้องค่ะพี่น้อง
น้อย
ดอกงามๆมีสองดอก หาเล็มไปเรื่อยๆล่ะค่ะ เล็มไปเรื่อยๆเดี๋ยวกะมัน อีกดอกหนึ่งเฮ้ย สามดอกแล้วหาหมูมันอีกสงสัยกำลังออกใหม่เนาะ หมูนี่เห็นสีละ แดงค่ะพี่น้อง สองดอก ดอกนี้ลมทาละ โอ้ยพี่น้อง บ่าวสุวิทย์เจอเห็ดไข่ค่ะโอ้ยดอกสวยๆเลย น้องพอเห็ดปวกน้ำแกงค่ะเด่นเพิ่นเอาดอก สองสามดอก ก็ได้จีมน้ำเพิ่นอยู่ค่ะ เพิ่นบ่เห็นเพิ่นเหยียบหัวหักหมด
บอกมาทางที
เออมัน พอได้หลายกว่านี้
หนึ่ง
<laughs> สี่ดอก <laughs> งัดเอาเรื่อยๆน้อยๆแน่ๆก็เอา
สี่อ่ะ โอ้ย เห็ด นี่ก็สิดอกหน่อยแน่เนาะ
มาเด้อพี่น้องมาจิ้มเห็ดปวกน้ำแกงน้ำกันค่ะสาวเจยมาเด้อสาวเจยไปน้ำหาเห็ดปวกอยู่ไสนี่มาได้จิ้มแล้วเด้อนี่นะ
นี่
จิ้มน้อย
มากับสาวเจ้ยฉันบอก
จิ้มน้อยๆอ๋อเป็น
ๆครับ สาวเจย
อันนี้กันค่ะ
ครับ
อยู่ทางเดียวกัน
นี่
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 หายายได้ดอกงามบ่
โอ้ยงามเลยนี่
โอ้ย ไทย โอ้แล้วพอหลาย สวยๆเลยค่ะนี่พี่น้อง นี่ โอ้เราได้อันงามแหม่ <laughs> เธอละได้อันขี้ลาย <laughs>
เนี่ย เฮ็ดจะได้เนาะ
ไอ้เบิ้งเบิ้งค่ะ นี่อู้เราได้หลายแล้วนั่นนะ มีแต่อีกสามดอก
สามดอก
เขาเจ้าเคยเก็บไป
นะ
จากเห็ดปวกน้ำแกงค่ะพี่น้องมาหาเห็ดไข่เขียวคือเก่าค่ะเพราะว่า มันหัวหลุดแม่ค่ะมันหน่อย
มันรุด
มันเด่นเพิ่นก็เหยียบจนว่ามุนหมด พี่น้องเห็ดไข่เขียวค่ะ นั่นเสียงเพิ่นหาเห็ดปวกเด้อค่ะเพิ่น เคี้ยวเห็ดปวกกันค่ะเห็ดปวกน้ำแกง ได้ค่ะพี่น้อง
มีอันเดียว
<laughs> บ่หาน้ำเพิ่นดอกค่ะมันมุนนะโพด
มันมุนมันหน่อย
หัวมันหัก แป้ง หาเก็บเห็ดข้าวแป้งดีกว่าพี่น้อง <laughs>
เฮ็ดหยังก็เก็บเฮ็ด
เห็นเห็ดอันใดก็เอาอันนั้นล่ะค่ะ
บ่ได้ถ่าย ถูกดอกเด้อ
อาจสิบ่ได้ถ่ายทุกดอกเด้อค่ะเห็ดข้าวแป้งแหมค่ะเพิ่น ก็หลายแน่อยู่ค่ะ
ห่าง
ข้าวแป้งดอกใหญ่ๆงามๆค่ะพี่น้อง ออกขี้เถ้าค่ะพี่น้อง พี่น้องบางสวิตพอเห็ดไข่เขียวอุ้ยดอกก็ยังงามเลยค่ะ
มามา
เก็บ ผีตุ้มนึงค่ะบอกไงเลย หนึ่ง ผักหวานค่ะ
คนก็หลายหลายพี่น้องเลย
คนหลายเป็นส่วนๆอยู่บางสวิตนี่เห็ดไข่เขียวดอกหนึ่งค่ะมา ไข่เขียวค่ะพี่น้องดอกน้อยหน่อย หายากค่ะเห็ดมื้อนี้
แต่สิน้อยไปนานละ
เริ่มสิวายไปหนาแล้ว บางสวิต มาเก็บเห็ดละโงกขาวเนี่ยนี่ นี่
เฮ้ย
ดอกสวยอยู่เด้อล่ะ
งามงาม งาม
งามอยู่มาทันได้บ้านแห้ง
ใส่ได้เลยต้น
ห่างๆแต่ก็ยังดีที่เห็นเรื่อยๆ เฮ็ดอิหยังก็เก็บเอาหมดล่ะ โงกขี้เถ้าค่ะพี่น้อง
มื้อนี้รวม
รวมมิตร <laughs> เฮ็ดขี้เถ้าค่ะพี่น้อง เฮ็ดหลังโงกขี้เถ้า แซ่บหวานอยู่ค่ะ บ่มีเห็ดเก็บแล้ว
เล็มๆไปสิได้พ่อตาบ่มื้อนี้
เดี๋ยวอีกค่ะพี่น้องตามทางยาง
ไปกินข้าว
ว่าสิกลับรถเหรอค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้อง เก็บเห็ดเช้านี้ค่ะ
เด็ดตาหน่อย
ส่ำนี้ก็เอาละค่ะ เมื่อยล่ะลอยล่ะคนก็หลายค่ะ
เมื่อย
มันหายากเนาะเห็ดมันก็ออกห่างมันเริ่มวายแล้วค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วเนาะค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เนาะค่ะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องแป้งกับบ่าวสุวีทางช่องกรรณิกา Channel ค่ะสำหรับมื้อนี้ไปละค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ